นุ่มข้างนอก
สรุปเอาหน้าไหน เอา แซลมอนเหรอ
ปูอัดไข่กุ้งแค่สองอย่างใช่ไหมคะ น้ำไม่หั่นนั่นเหรอ
สวัสดีครับเดี๋ยวแจ้งเรื่องกันศาสตร์เนาะถ้าฝนไม่
หน้าไหนขายดีสุดคะเนี่ย
มันหน้าที่เอามาค่ะมันขายดีทุกหน้าเลยค่ะ
วันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
ซูชิทอด เป็นไง
หมักตัวเอง
ไม่ทันเลย
มันไม่เหมือนทาโกะแบบปกติ
ที่มอหนูอร่อย ไหนด้วย
อันนี้มันไม่ต้องกินอันปกติกรอบนุ่มนะ ทำได้ยังไง กรอบเกิน แล้วเพราะเขาเป็นคนเลือกเอง ไม่ได้ตัดเหรอ ตัดอยู่นี่นะ จำด้วย
60 บาท
ไม่แพงราคาถูกมาก
เป็นไงเธอ คิดนานจัง
เจ็บใจ ซอสเดียวกับอันนี้เลยราดทาโกะ ตอนแรกคิดว่าราดทอชีแล้วจะไม่เข้ากันก็อร่อย
กรุงเทพนะ อันนี้70
อร่อยไหม
ได้อยู่
อย่าบอกว่าได้อยู่ต้องตอบว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
ก็ได้อยู่อ่ะกลางๆ
เซวันโก
นี่ไงเขามีวาซาบิให้ด้วยเธอต้องใส่วาซาบิด้วยสิลูก อ่ะ
ชอบแล้วชอบกินอาหารเกาหลี
แต่กินราเมงไม่ได้กินราเมงนานละ
อ้า เลอะ อยากกินราเมง
ไม่ได้กินราเมงนานมาก
ไปกินอันนี้กัน
อะไร
เปิดสาขาแรกที่เมืองทอง
ก็ใส่ถูกมั้ง
เมื่อก่อนเป็นชุดแล้วก็มาเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็กลับมาเป็นชุดแล้วกลับมาเป็นบุฟเฟ่ต์
เออ
ตาม ก็ดูตามเด็กไง
อืม
ช่วงนั้นเด็กฮิตกินอะไร ขายอะไรแล้วลุ่ง ยังรอดอยู่ มีช่วงหนึ่งแบบว่ากิน อันนั้นเยอะเกินกินของหวานเยอะเกิน
อืม คิดถึงหม่าล่า
ช่วงนี้หนูก็กินเยอะ
หม่าล่าทางที่รังสิต
โอ้ยคิดถึงเนาะ
เนี่ย
ไม่มีร้านไหนถูกเท่าร้านนั้นแล้วแกน
อืม
เอาทาโกะจิ้มซอสอันเนี้ยอร่อย
ไม่รู้แห้งนะ
ถ้ามีลูกแบบ
<laughs>
เกิดแล้วก็ ร้านที่เปิดใหม่อะซอยข้างๆของหม่าล่าทางอะ อร่อยนะแต่แพงไม่พาไปกินเหรอหรือว่า
ซอสหน่อย
คุ้มนะเนี่ย 60 บาทกินตั้งสามคน
ยังไม่เคยไป คือกินบ่อยที่
เท่ากับกินคนละ20 บาท
แล้วก็กินแบบไม่ทอดมากกว่าแบบไม่ราดซอส แล้วก็ใส่
เราก็ต้องลองไง
แพงจัง ใช่ร้านที่เท่าไหร่30ไม่ได้กินหรอ ข้างในซอย อืมไม่หรอกจุดที่เธอบอกว่ามีของเพิ่ม
<laughs> วาซาบิออกฤทธิ์ <laughs> แล้วหนูจิ้มเยอะทำไมล่ะ
อืม ไม่เคยไปกินไก่
มันโยนเองอ่ะ
<laughs> โอ้ดูนะ
แล้วเธอก็บอกว่าอร่อย
วาซาบิออกฤทธิ์
ตาจะไหล
คนจีน
ไม่จิ้มแบบ
เมื่อไหร่จะได้กิน ยังไม่เคยลองใต้ของ ใต้ของไหน จับน้องสุดวันไหนอ่ะ
อะไรกรอบ
14 อืม
อันเนี้ย
16วันเรียน17
เอาเนี้ยจิ้มซอสอันเนี้ยพอดี ซอสที่ราดอันเนี้ยมา
จำไม่ได้ละ ความจำสั้นเกิน
หม่ำหมู อืม อร่อย
มันก็เลยจะไปนอนก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อผ้าปูไว้เลย
อืม
ไม่ถึงนอนหอหอมันเหรอ หัวใน เออแม่ยังไม่ได้ซื้อผ้าปูเลยนะ กี่นิ้วอะสาม
ส่วนมากก็3 3.5
สามสามสามประมาณ35 นิ้ว
ก็มีอยู่แล้วผืนนึงอ่ะ
3 นิ้วอะนะ
3.5
35นะ
อืม
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ทอดมัน
เปิดให้หน่อย
แบบว่ามันบอกว่า เครื่องซักผ้าคือ มันเอาไว้ล่างสุดเลยอะ จริงๆแล้วอะถ้าแบบมี12ชั้นขนาดเนี้ยน่าจะเอาไว้แบบอย่างน้อย
บันหอเธอ
เออแบบมีขั้นชั้นอะ
ทำไมเอาไว้ล่าสุดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ไหมก็เลยไม่โอเคกับตรงนี้นี่แหละแล้วแบบ
มีลิฟต์ใช่ไหม
โหแล้ว คือมันมีลิฟต์มันดีแต่ว่า
อืมอืมอืม
ลงลิฟต์มาแบบ
โอ้ก็ทรมานอยู่นะ
เออใช่ไหม
ถือว่าแบบถึงมันจะมีลิฟต์แต่มันก็มันถูกกว่าเดิน
อืม
มันใกล้ด้วย เดี๋ยวก็เปลี่ยนได้ไม่ใช่เหรอ ก็ทนอยู่ไปก่อน
ออก ต้องเข้าก่อนกี่โมงอะ
ก่อนเที่ยงคืนเที่ยงคืน นอก
ก็ย้ายแล้วก็ต้องอยู่
มันก็ต้องอยู่
เป็นคนเลือกกันเอง